สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมาในสไตล์ DIY นะครับ มาซ่อมที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่มันมีปัญหานะครับ ก็จะมารื้อกันก่อนนะครับ อันนี้ เป็นสายไฟนะครับที่เข้าไปตรงมอเตอร์ ที่ปัดน้ำฝนนะครับผม เราก็จะมาดึงออกมาดูก่อนนะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่มีปัญหาก็จะเป็นการ ที่เกิดจากหนูนะครับเนี่ยเพราะว่าที่นี่ก็มีหนูนะนี่นะครับ นี่ หลักฐานนะครับ หนูชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าผมเคยเห็นมันวิ่งเขาวิ่งออกอยู่ใต้ท้องรถนะครับแล้วก็เห็นอยู่หน้ากระโปรงรถด้วย นะครับ จึงมั่นใจได้เลยว่าหนูนะครับ นี่สายขาดไปหนึ่งเส้นนะครับ นะมันทำให้ที่ปัดน้ำฝนไม่ทำงานนะครับ ผมแล้วก็น้ำไม่ฉีดนะครับ พี่น้องครับ วันนี้เราจะมาทำการซ่อมแบบ DIY นะครับทำเองซ่อมเองง่ายๆนะครับพี่น้องลองทำติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผมลองทำด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งช่างให้เสียเงินเสียทองเยอะแยะมากมายนะครับทำง่ายๆนะครับ ผมพี่น้องครับ มันก็จะมีถ้าเรารื้อออกมาดูแล้วมันก็จะมีเห็นอยู่ เป็นสายไฟนะครับ นี่มันขาดไปหนึ่งเส้นนะครับ เส้นนี้มันทำให้มอเตอร์ที่ฉีดน้ำนะครับ ที่ปัดน้ำฝนน่ะไม่ทำงานนะครับ ผม ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแผงจิ้งหรีดนะครับ เราต้องถอดออกนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยผู้รู้นะครับ ผมเนื่องจากว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ทดลองทำด้วยตัวเองด้วยสไตล์ DIY นะครับทำเองซ่อมเองนะครับผม นะครับ วันนี้มาติดตามรับชมดูนะครับ เราก็จะมาทำการถอด ที่ปัดน้ำฝนออกไปก่อนนะครับ มันมีที่ครอบอยู่นิดนึงนะครับแกะสลักออกมานิดเดียวนะครับ แกะออกมามันก็จะมีเห็นน็อตอยู่ ตัวหนึ่งนะครับ ใช้ ประแจ เบอร์ 14 นะครับน่าจะเป็นเบอร์ 14 นะครับนะ ค่อยๆถอดออกมานะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ มีฝาครอบอยู่เล็กๆ อยู่นิดนึงนะถอดออกมามันก็จะเห็นหัวน็อต ตรงนี้นะครับ แล้วก็ประแจนะครับ หาประแจปากตายหรือว่าประแจแหวนก็ได้นะครับ เบอร์ 14 นะครับ มาทำการ ไขออกนะครับ หมุนออก หมุนเบาๆนะครับ หมุนไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ ผมหมุนเบาๆมันก็จะออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องใช้แรงมากเท่าไหร่นะครับ เราก็ค่อยๆหมุน น็อตออกนะครับ นี่นะครับ มีตัวเดียวนะครับตัวเดียวที่ยึดที่ปัดน้ำฝนอยู่แล้วก็ค่อยๆโยกนะครับ ค่อยๆโยกเอาดึงออกมานะครับระวังนิดนึงเพราะมันมีสปริงอยู่นะครับกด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 ดึงดึงโยกโยกมันก็จะออกหลุดออกง่ายๆแบบนี้นะครับ นะ ผมก็ยังไม่เคยทำนะครับนี่เป็นการทดลองทำครั้งแรกนะครับเพื่อที่จะทดลอง ซ่อมมอเตอร์นะครับแล้วก็ มอเตอร์ฉีดน้ำแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับที่มันเกิดจาก หนูในพื้นที่นี่แหละครับในที่จอดรถผมนี่แหละในบ้านนี่แหละมันค่อนข้างที่จะชุกชุมนะครับผมเห็นอยู่นะครับ นะพี่น้องครับ ผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่ช่างนะครับผมเป็นทดลองทำนะครับพี่น้องจะสอบถามมาก็สอบถาม ในรุ่นที่ผมทำอยู่นะครับเป็น Isuzu นะครับปี 2012 นะครับผมรุ่นอื่นๆผมไม่ทราบนะครับไม่รู้นะครับว่ามันจะเหมือนกันไหมเนื่องจากผมไม่ใช่ช่างนะครับผมนะบอกไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อนนะครับผมถอดประแจโทษทีครับถอด หัวน็อตออกมานะครับใช้ประแจเบอร์ 14 ถอดน็อตออกมาแล้วก็ค่อยๆดึงค่อยๆโยกออกลักษณะนี้นะครับนะทั้งสองด้านมันจะเหมือนกันนะครับ มีข้อแนะนำอยู่นิดนึงนะครับผมพอถอดออกมาแล้วนะครับให้พี่น้อง เอาไปวางไว้ด้านใครด้านมันนะครับนะซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวานะครับเพราะว่าที่ปัดน้ำฝน2อันซ้ายขวามันจะตำแหน่ง ไม่เหมือนกันนะครับถึงจะใกล้เคียงกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อการ กันการหลงลืมนะครับถอดน็อตออกมาแล้วแล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้าไว้ที่เดิมนะครับ นี่ซ้ายมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับขวามันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งมีสปริงอยู่ตัวนี้นะครับตัวหนึ่งที่ผมบอกว่าให้ระวังนะครับนี่ สปริงมันจะดีดเวลาดึงขึ้นนะครับนะ หลายๆคนนะครับพอจอดรถไว้ก็มักจะเอาที่ปัดน้ำฝน ชันขึ้นไว้นะครับระวังนะครับสปริงตัวนี้ จะสึกนะครับสปริงจะเสียนะครับผม นะ ซ่อมแพงกว่าซื้อยางที่ปัดน้ำฝนนะครับเสร็จแล้วก็เปิดฝากระโปรงรถขึ้นมานะครับผมครับต่อไปเราก็จะถอดฝาครอบข้างออกนะครับครอบแก้มตรงนี้ครับตรงบนข้างบนแผงจิ้งหรีดตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมเรียกว่าฝาครอบแล้วกันนะครับฝาครอบข้างๆนะครับ ตรงมุมๆนะครับมันจะมีทั้งสองด้านนะครับซ้ายขวานะมันจะมีช่องให้เอาอะไรแค่ๆออกอยู่นะครับใช้ ไขควงแบนหรือว่าอะไรแหลมๆแบนๆนะครับ แคะออกนิดนึงแล้วก็ดึง นะครับในลักษณะดึงถอดออกนะครับมันจะมีสลักล็อกอยู่นะครับอันนี้นะครับเนี่ย แค่นี้นะครับ ก็หลุดออกมาแล้วอย่างง่ายดายนะครับเนี่ยอันนี้ก็วางไว้ข้างใครข้างมันนะครับผมซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวานะครับเพื่อว่าเวลาที่เราประกอบกลับเข้าไปนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาหาอันนี้นะครับรูนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันจะมีรูเล็กๆอยู่สำหรับแหย่ ไขควงปากแบนเข้าไปนะครับมันจะพอดีปุ๊บงัดขึ้นนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะหลุดออก ง่ายๆนะครับนะหลุดออกแกรก แล้วเราก็ดึงเข้าหาตัวรถนะครับนะมันจะเป็นสลักอยู่นะครับ ดึงๆนิดนึงใช้ออกแรงนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับเดี๋ยวสลักมันจะหักนะครับ ดึงเข้าไปข้างในนะครับหาตัวรถนะถ้าเราไม่เคยถอดมันก็จะออกยากนิดนึงเนี่ยมันมีสลักอยู่แค่นี้นะครับ แค่นี้ อันนี้ไม่มีน็อตยึดนะครับจะเป็นตัวสลักแล้วก็เสียบเข้าพอเรางัดออกมันก็จะหลุดออกมาแบบง่ายๆนะครับเอาไปเก็บไว้ข้างใครข้างมันนะครับ ทีนี้มาถึงการถอดแผงจิ้งหรีดนะครับมันจะมีอันนี้ก็จะเป็นสลักเหมือนกันนะครับเหมือนสลัก เสียบอยู่นะครับ นะเป็นเดือยนะครับเสียบอยู่เราก็ใช้ คีมนะครับคีมปากจิ้งจกหนีบข้างล่างนะครับหนีบข้างล่างแล้วก็ดึงขึ้นนะครับเนี่ยมันจะหลุดออกแบบนี้มันไม่มีน็อตล็อกเหมือนกันนะครับมันจะเป็นเหมือนเดือยเหมือนสลักอยู่นะครับเนี่ยหนีบข้างล่างนะครับ มันมีล็อกอยู่เงี่ยงล็อกอยู่นิดนึงนะครับเราบีบเข้า แล้วก็ดึงขึ้นมันก็จะหลุดออกแบบนี้นะครับมันจะมีทั้งข้างบน แล้วก็ข้างล่างนะครับข้างล่างก็คือตัวที่ผมหนีบไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยพอเราหลุดข้างล่างแล้วข้างบนมันก็จะหลุดด้วยนะครับมันไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ เสร็จแล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ลักษณะนี้เราก็จะเห็นต้นตอของปัญหานะครับหลักฐานโอ้โหเต็มเลย เต็มเลยเดี๋ยวพี่น้องดูนะครับ นี่แหละครับต้นตอของปัญหาน้ำมันไม่ไหลนะครับน้ำมันไม่ฉีดนะพอเรากดแล้วน้ำมันไม่ขึ้นนะครับข้างหนึ่งข้างขวามือข้างคนขับนะครับเพราะว่านะครับนี่ สายนี้มันโดนหนูแทะนะครับ โดนหนูแทะซะโอ้โหหายไปครึ่งหนึ่งนะครับเหลืออยู่นิดเดียว นะครับ อีหนูตัวนี้มันไม่ได้กัดเฉพาะสายไฟนะครับมันกัดยางนะครับมันกัดสายน้ำนะครับสายไฟพวกบูชต่างๆระวังนะครับนี่นะครับโอ้โห เต็มที่เลยหนูเอ้ย นะครับมาทำรังในนี้ใส่ในนี้เลยนะครับ ผมเจอปัญหากับหนูนี่2รอบแล้วนะครับรอบแรกก็คือ ไปตาย ในช่องแอร์ เนี่ยพี่น้องดูนะครับ มันแทะทุกอย่างไม่ทราบว่ามันมีปัญหาอะไรนักหนากับมาห้องเครื่องยนต์นะครับแล้วใต้ฝากระโปรงนี่นะครับดูนะครับ เนี่ยมันกัดมันแทะขนาดนี้นะครับ มันทำให้น้ำ ข้างคนขับไม่ฉีดขึ้นนะครับ นี่เพราะว่าสายมันแตกมันขาดมันถูกยีหนูกัดไปแบบนี้นะครับนะดูนะครับพี่น้องมันทำรังโอ้โหแบบ จริงจังมากนะครับเป็นจริงเป็นจังมากเลยเอาใบไม้เอากาบมะพร้าว เนี่ย มาทำรังแบบขนมาซะเต็มที่เลย มันจะจริงจังไปไหนนะครับนี่ดูสิครับ เต็มไปหมดเลย มันกัดสายไฟขาดไปเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็สายฉีดน้ำขาดไปเส้นหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวขอทำลายหลักฐานมันก่อนนะครับ ตรงนี้คือ รอบแรกที่ผมบอกว่ามันมีปัญหาว่าหนูไปตายในช่องแอร์นะครับ ก็ปิดช่องแอร์ไปปิดทางเข้าช่องแอร์ไป มันก็เหลือ มันเข้าช่องแอร์ไม่ได้ละมันก็เลยมาเข้าตรงนี้แทน เข้าแผงจิ้งหรีดนี่แทน ครับพี่น้องครับมันขนมาเยอะมากเลยนะครับ ดูสิครับมีทั้งถุงพลาสติกทั้งเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ อะไรต่างๆนานานะครับ ทั้งที่ ไอ้ตรงที่จอดรถผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ามันจะรก อะไรนักหนานะครับ มันก็เป็นที่จอดรถธรรมดานะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าทุกที่นะครับ มันจะมีปัญหากับห้องเครื่องนะครับ หนูมันชอบเข้าห้องเครื่องไม่รู้เป็นอะไร นะครับ เนี่ย ก็ขอทำลายมันออกก่อนนะครับ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็ใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดเศษดูดอะไรออก เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเอาออกได้หมดนะครับ ถ้าไม่ใช้เครื่องดูดฝุ่นออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ขอทำความสะอาดตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับพี่น้องก็ต้องดูดฝุ่นดูดเศษพวกใบไม้ใบหญ้าออกให้หมดนะครับ แต่ว่าคราบต่างๆนี้เดี๋ยวต้องเอาอะไรผงซักฟอกเอาอะไรมาล้างออกให้สะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องเราก็ต้องมาเทสก่อนนะว่ามันสายมันขาดเส้นเดียวจริงหรือเปล่าอาจจะมีที่อื่นนะครับ แล้วก็เอาสายมาจ้ำกันดูแล้วก็เทสดูก่อนเทสว่าพอเราต่อสายนี้เสร็จแล้วอ่ะ เครื่องมอเตอร์มันทำงานไหมนะครับ แล้วก็มันฉีดน้ำขึ้นไหม นะครับ ตัวปั๊มน้ำมันทำงานไหมนะครับ น่าจะเป็นเส้นเดียวนะครับ ที่ผมเห็นอยู่นี่ก็คือมันมีไม่กี่เส้นนะครับ 3-4 เส้นนะเห็นขาดอยู่เส้นหนึ่งที่เหลือก็เป็นลอกๆ แล้วก็เดี๋ยวเอา เทปพันสายนะครับ มาพันไว้นะครับ เนี่ยก็เทสระบบดูนะครับ เอาละครับพี่น้องครับงานเข้าแล้วครับ ก็คือพอเราจ้ำสายเสร็จแล้วมัน ไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์ไม่ทำงานก็ต้องมาตรวจดูฟิวส์นะครับ อาจจะเป็นฟิวส์ขาดนะครับ เพราะว่าสายมันถูกหนูปลอกออกนะครับ ปอกเปลือกที่เป็นพลาสติกหุ้ม ออกนะครับ เหลือแต่ ทองแดงเปลือย มันอาจจะไปช็อตนะครับทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็เราก็มา สำรวจฟิวส์ก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันมีฟิวส์สำรองอยู่นะครับนะฟิวส์สำรองอยู่นะ เนี่ยดูตรงนี้นะครับ ปากคีบนะเราต้องใช้ปากคีบตัวนี้นะครับที่ดึงออก พอเราเปิดฝาหงายขึ้นมานะครับ มันจะมีตำแหน่งบอกอยู่ว่าฟิวส์อยู่ตรงไหน ปากคีบอยู่ตรงไหน ฟิวส์อะไรอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือปากคีบฟิวส์นะครับ เราก็มาตรวจว่าฟิวส์สำรองอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ฟิวส์สำรองอยู่ตรงนี้ กี่แอมป์ กี่แอมป์ มันก็ มีบอกนะครับ มีบอก มีตำแหน่ง มีแอมป์บอกนะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งของฟิวส์สำรองนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับฟิวส์สำรอง ครับพี่น้องครับเราก็ใช้ปากคีบนะครับไอตัวปากคีบนี้ เสียบเข้าไปตรงฟิวส์นะครับ มันจะหนีบนะครับหนีบแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงง่ายๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีปากคีบเราไม่ใช้ปากคีบนี่มันจะเอาออกค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าช่องมันแคบพอดีพอดีกับฟิวส์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฟิวส์ที่ถอดออกมา ลักษณะที่ฟิวส์มันยังไม่ขาดนะครับคือฟิวส์ตัว D โอ้มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตำแหน่งของฟิวส์มอเตอร์ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ใต้ฝากระโปรงนะครับ มันจะอยู่ตรงข้างพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เนี่ยตำแหน่งนี้เราก็เอาตัวคีบนี้แหละมาดึงออกนะครับนี่ครับตำแหน่งก็คือใต้พวงมาลัยด้านขวามือตรงที่เสียบกุญแจนะครับ ตรงข้างประตูนะครับเนี่ยเอามาเทียบกันดูแน่นอนนะครับ 100% มันขาดนะครับ ตัวซ้ายมือจะเห็นว่าไอ้ตะกั่วเนี่ยมันขาดออกไปแล้วมันไหม้นะครับ ตัวขวามือนี่คือฟิวส์สำรองนะครับ มันเป็นฟิวส์20 แอมป์นะครับ 20 แอมป์เวลาเราใส่เราก็ใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิม นะให้ตัวเลขหันขึ้นนะครับ ฟิวส์สีเหลืองคือฟิวส์20 แอมป์นะครับ สีแดง 10 แอมป์นะครับ ตัวสีน้ำเงินนะครับเป็น 15 แอมป์ นะครับ ส่วนในตัวสีน้ำเงินน่ะผม 15 แอมป์นะผมมาใส่กับ ช่องจุดบุหรี่ที่มันมีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมเคยเอาลงคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่าไอตัวที่จุดบุหรี่ที่ใส่กล้องนะครับ มันฟิวขาดนะครับ มันช็อตเหมือนกันมันขาด อันนี้นะครับที่เราใส่เข้าไปแล้วเราก็กดให้มันเข้าตรงช่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ test ดูนะครับ ทดสอบดูว่าพอใส่ฟิวไปแล้วมันติดไหม โอเคนะครับ พี่น้องได้ยินเสียงมอเตอร์ไหมครับ มอเตอร์ไอตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวลองกดน้ำดูนะครับ โอเคนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำทำงานนะครับ แต่ที่ยังไม่เห็นน้ำฉีดขึ้น เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อสายนะครับ สรุปว่าหนูมันกัดสายไฟนะครับทำให้ สายไฟไปช็อตนะครับ แล้วก็ฟิวขาดนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนฟิวเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ทำงานนะครับไอตัวปัดน้ำฝน มอเตอร์ปัดน้ำฝนทำงานแล้ว นะครับ ปัญหาเราวันนี้เราก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือฟิวขาดสายขาดนะครับ อย่าลืมนะครับพอใช้เสร็จแล้วก็เก็บไว้ที่เดิมนะครับเผื่อใช้ ในคราวต่อไปนะครับ จะได้ถอดฟิวได้ง่ายนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ฟิวส์สำรองเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วนะครับ เหลือ 10 แอมป์นะ 15 กับ 20 แอมป์ผมใช้ไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ซื้อมาทดแทนนะครับ น่าจะต้องไปซื้อมาแทนนะครับ สายไฟที่มันขาดเราต้องบัดกรีนะครับ ต้องบัดกรีนะ ป้องกันว่าสายมันหลวมมัน ไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวมันจะช็อตอีกนะครับ เดี๋ยวฟิวขาดอีก เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ไปช็อตลงโครงลงอะไรเนี่ย ระบบไฟมันจะมีปัญหา นะครับ ต้องบัดกรีอย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับสายที่มันขาด พอบัดกรีเสร็จก็ใช้ เทปพันสายไฟนะครับ พันให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วบัดกรี นะ ตรงนี้ จริงๆแล้วมันถอดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวถอดออกมาเพื่อให้มันทำงานสะดวกมากขึ้นนะครับ เนี่ยมันเป็นตัวเหมือนซ็อกเก็ตอยู่นะครับ แล้วก็ถอดออกมา มันเสียบกันอยู่เราถอดออกมาเพื่อที่จะพันสายไฟนะครับ ให้มันง่ายขึ้นทำงานให้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาทำการพันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันการช็อตอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่น้อง บัดกรีนะครับ แล้วก็ต้องพันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้เห็นทองแดงโผล่ออกมานะครับ ต้องพันสายไฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวเกิดช็อตอีกนะครับ เดี๋ยวระบบไฟจะรวนจะมีปัญหานะครับ ครับเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็เอาเสียบเข้าที่เดิมนะครับ มันจะมีตัวปิดช่องอยู่นะครับ มันจะมีพลาสติกตัวปิดช่องอยู่ ตอนนี้แล้วก็มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เราก็เสียบเข้า เอาสายไฟเสียบเข้าแล้วก็ปิด นะครับ ปิดมันจะมีร่องของมันอยู่ นะครับ กดนิดนึงมันเป็นยางนิ่มๆนะครับ เราก็เอาสายไฟเสียบเข้าที่เดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเสียบผิดข้าง เพราะว่ามันบังคับให้เสียบทางเดียวอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันเสียบผิดข้างมันจะเสียบไม่เข้านะครับ เพราะมันเป็น ด้านของใครของมัน เสร็จเรียบร้อย เราก็เอาตัวแผงเนี่ย มาใส่มาประกอบเหมือนเดิมนะครับ นี่ ก่อนที่จะประกอบเข้านะครับ อย่าลืมนะครับ ต่อสายน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสายน้ำที่ฉีดน้ำฝนอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนสายที่หนูมันกัดเนี่ย ผมเอาสาย เป็นสายน้ำนะครับ เป็นสายน้ำ รดผักนะครับ สายน้ำที่ผมเอามาใส่ตัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ที่ซื้อมานะพอดีพอดีเลยนะครับ พอดีเลยก็เอามาใช้แทนสายเดิมนะครับ มันจะแข็งหน่อย แข็งกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่า ขนาดพอดีใช้งานได้นะครับนะไม่ต้องไปหาซื้อสายใหม่ นะครับ ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ มันเป็นสาย PE ขนาดเล็กนะครับ ที่ใช้กับมินิสปริงเกอร์เนี่ยใช้ได้พอดีพอดีเลยพี่น้อง ผมจำไม่ได้นะครับว่ามันเป็นขนาดไหน แต่ว่ามันเป็น สาย PE ที่ใช้กับหัวมินิสปริงเกอร์ที่รดน้ำผักรดน้ำต้นไม้นะครับ หรือว่าเป็นระบบน้ำหยดนั่นนะครับ ผมซื้อมาใช้กับสวนนะครับ มันเหลืออยู่ซื้อมาเยอะนะครับ เป็นม้วนก็เลยมาใช้มันพอดิบพอดี ได้ก็เลยไม่ต้องซื้อใหม่นะครับทำความสะอาดออกนิดนึงนะครับ นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่เราจะประกอบกลับคืนนะครับ อย่าลืมต่อสายน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ต่อสายใส่หัวฉีดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราใส่คืนแล้วก็แค่กดลงนะครับ เนี่ยกดตัวล็อกลง มันจะมีอยู่ประมาณ8ตัว มันจะมีอยู่8ตัวนะครับ สลัก ซ้าย4ตัว ขวา4ตัวนะครับ เป็น8ตัวนะครับสำหรับตัวล็อก แค่กดลงมันดังแกรกมันก็จะอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อย ข้างบนด้วยนะครับ ข้างบนตรงติดกระจกด้วย มันก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดลง พอเราใส่ข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ กับตัวข้างหน้านี้เสร็จแล้วปุ๊บ ข้างบนมันจะ ตรงล็อกพอดี แล้วก็กดลง นะกดลงให้แน่นนะครับ พี่น้องครับ นี่กดลงลักษณะนี้ แล้วก็รีดกดลง ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ผมก็ไม่เคยทำนะครับ ก็ทดลองทำดูครั้งแรกนะครับ เราต้องกดลงให้แนบสนิทกับกระจกนะครับ ถ้ามันแนบกับกระจกแล้วก็แสดงว่ามันลงแล้ว มันสนิทแล้วนะครับ นะ ก็กด รีดกดลงไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็เอาที่ปัดน้ำฝนมาใส่คืนนะครับ มาใส่คืน การใส่ก็ไม่ยากนะครับ นี่แหละครับ เรา ป้องกันการหลงกันลืมไปแล้ว พอเราถอดน็อตออกเราก็หมุนเข้าที่เดิม พอจะเอาที่ปัดน้ำฝนมาใส่แล้วก็หมุนน็อตออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่ปัดน้ำฝนลงไป ตอนใส่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันมีสปริงอยู่ เดี๋ยวมันจะดีดนะครับ ดีดมาไปโดนสีรถโดนกระจกโดนนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ พอใส่ลงไปแล้วเราก็ หมุนหัวน็อตใส่นะครับ หมุนน็อตใส่เหมือนเดิม นะ เดี๋ยวค่อยตั้ง ตำแหน่งนะครับ วางตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ วางตำแหน่งให้เป็นตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่ต่ำเกินไป ไม่สูงเกินไปนะครับ ประมาณว่าตำแหน่งเดิม ให้พอดีพอดีนะครับ วิธีการก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะเอาวางไว้ตรงกระบะนะครับ ข้างซ้ายเป็นข้างซ้าย ข้างขวาเป็นข้างขวานะครับ ทั้งที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ที่ตรงล็อกตรงแก้มตรงอะไรนะครับนะ เวลา เอาจับหยิบมาใส่แล้วก็แค่ไปเอาข้างใครข้างมันนะครับ มันจะไม่หลงนะครับ นะไม่ต้องมาหาว่าไอ้ข้างซ้ายอยู่ตรงไหน ข้างขวาอยู่ตรงไหนนะครับ นะหยิบมาใส่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะ ทั้งตัวล็อกแก้มล็อกไอ้ แผงจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝน นะครับ นี่แหละครับ ไอตัวนี้นะครับ ตัวซ้ายมือเนี่ย ตรงข้างคน นั่งข้างคนขับเนี่ย มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันสุดเอื้อมพอดีนะครับ มันสุดเอื้อมมือพอดีนะครับ ก็ต้อง ระวังวางให้ตรงตำแหน่งนะครับ วางตรงตำแหน่งเดิมแล้วเราก็กดค่อยๆกดลง นะครับ มันสุดแขนพอดีนะครับ สุดมือพอดีที่บอกว่ามันค่อนข้างที่จะใส่ยากนะครับ วางให้ตรงตำแหน่ง ยากนิดนึงนะครับ เพราะต้องทำงานมือเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็กดลงนะพอมันลงล็อกเสร็จแล้วปุ๊บละมันก็จะไม่ยากแล้ว เราก็ขยับ ให้มันได้ตำแหน่งนะ เสร็จแล้วก็ น็อตนะครับ หัวน็อตที่เรา หมุนออกมา หมุนเข้าที่เดิมนะครับ มีน็อตตัวเดียวนะครับ ข้างละตัว ซ้าย1ตัว ขวา1ตัวนะครับ ที่ล็อกที่ปัดน้ำฝนอยู่ มีแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาประแจเบอร์ 14มาหมุนเข้าให้แน่นนะครับพอให้ตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ ไม่ต้องเอาหมุนแบบเอาเป็นเอาตายนะครับเอาแค่ตึงๆมือนะครับตึงมือพอพอดีพอดีนะครับ อย่าลืมนะครับตั้งตำแหน่งตั้งระดับให้พอดีพอดีก่อน นะครับค่อยหมุนให้แน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับไม่ต้องแน่นมากเอาแค่พอตึงมือก็พอ นะครับ ครับพี่น้องครับคลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากจะตัดออกมากนะครับเพราะว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นขั้นตอนนะครับได้เห็นถึงรายละเอียดว่าต้องถอดยังไงต้องใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวพี่น้องไปทำเองนะครับนะเพื่อที่เป็นการประหยัดนะครับในยุคนี้นะครับช่วยกัน ประหยัด save รายจ่ายนะครับอะไรพอที่จะ save ได้ก็ save ไว้นะครับและอย่าลืมนะครับไอ้ที่พอเราใส่ น็อตเสร็จแล้วแล้วก็ไอตัวล็อกหัวเนี่ยผมเก็บไว้ในกระเป๋าอย่างดีเลย นะครับก็เอามาปิดซะ มันเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเอาเก็บไว้กับตัวนะครับเพื่อป้องกันการหลงลืมนะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋านี่แหละนะ ก็ทั้งหมุนทั้งสองข้างให้มันตึงมือนะครับแล้วก็ปิด ไอตัวล็อกหัวน็อตนะครับปิดหัวล็อกน็อตไว้ นะ จะได้ ไม่หลงไม่ลืมนะครับใส่กระเป๋าไว้เลยนะครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้หมุน น็อตไอตัวนี้ได้สะดวกขึ้นนะครับพอเปิดฝากระโปรงปุ๊บประแจมันจะเป็นของขวางนิดนึง นะครับก็ ปิดฝากระโปรงซะแล้วก็หมุนพอดีพอดีนะครับเอาตึงๆมือ นะ ประมาณนี้นะครับ ครับพี่น้องเนื่องจากว่ารถผมตัวนี้มันเป็นตัวสูงนะครับตัว Highlander นะครับก็เลยว่ามันทำงานยากนิดนึงเพราะผมต้องขึ้นเก้าอี้นะครับแต่ก็พยายามทำด้วยตัวเองนะครับอะไรที่ save ค่าใช้จ่ายได้ก็ต้องทำนะครับนิดๆหน่อยๆพอทำเองได้ก็ทำนะครับ แล้วจริงๆแล้วพี่น้องวันนี้ผมทำที่กั้นนะครับกันหนูเข้าตรงแผงจิ้งหรีดด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวผมตัดไปเป็นคลิปหน้าขอให้พี่น้องติดตามรับชมอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นตัวล็อกไม่ให้หนูเข้านะครับกันไม่ให้หนูเข้าตรงแผงจิ้งหรีดเนี่ยนะครับโอเคนะครับ น้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนนะครับทำงานปกตินะครับฉีดกระจกนะครับทำงานปกติสรุปว่าการซ่อมด้วยตัวเอง DIY วันนี้ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องทำง่ายๆด้วยตัวเองนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ